ถ้ารอบนี้ได้ ssr นะครับนี่ไงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนะครับผมเอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยนะว่าตัวพี่มันแปลกๆไปหรือเปล่านะครับชื่อพี่ไม่ใช่ชื่อนี้นี่เวลไม่ใช่เท่านี้นี่นะครับ มันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าหรือว่ารหัสใครนะครับก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีน้องนะครับ FC นะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับผมเอารหัสนะครับผมมาให้พี่เนี่ยหรือให้ผมเนี่ยมาลองสุ่มนะครับผมมีตั๋วดำอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดใบนะครับขาดอีกสามใบเนี่ยก็จะได้คิงฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่า น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสามใบเนี่ยเดี๋ยวเขาไปสุ่มเองเพราะว่าเดี๋ยวรอตั๋วดำแจกฟรีนะเขามีเท่านี้จริงๆนะแต่อยากได้คิงนะผมวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาจัดให้สักหน่อยนะครับด้วยบุญบารมีราชาเกลือของผมนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับแฮชแท็กกันหน่อยนะครับว่า ผมสุ่มรหัสให้น้องเขาเนี่ยจะได้เกลือหรือจะได้เทพนะอวยพรให้ผมได้เทพแล้วกันนะ อี พี นี้เนี่ย <laughs> โอเคส่วนสำหรับใครนะครับที่มีตั๋วดำหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยใบขึ้นเนี่ยอยากให้ผมมาลองสุ่มให้นะครับก็ ส่งรหัสมาทาง inbox ทางแฟนเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผมตามคิวนะฮะ <laughs> โอเค อี พี นี้เนี่ยเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสิบทีแรกนะครับกดสุ่มไปเลยครับนี่ครับมาครับมาครับได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้ครับต้องได้บ้างแหละต้องได้บ้างแหละโอ้โห sr มาก่อนเลยสุ่มรหัสคนอื่นนี่มันตื่นเต้นจริงๆนะ <laughs> โอ้โห sr มาก่อนเลยนะครับได้ฟูบุกินะครับผม มาครับมาครับโอ้โห สิบทีแรกนี่ถือว่าเจ๊งไปก่อนแล้วนะครับใจสั่นแป้วๆไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> โอเคทีที่ยี่สิบแล้วครับผมกดสุ่มไปเลยครับมาครับมาครับออกอีกไหมออกอีกไหมโอ้โห sr นะครับ sr เองอ่ะโอ้โหฟูบุกิอีกแล้วโอ้โห จี เอ็ม ครับแจกตัวอื่นบ้างเถอะครับ <laughs> โอ้แจกเยอะไปแล้วนะฟูบุกิออกทีเดียวสองรอบรวดเลยนะครับก็ถือว่าเจ๊งนะครับรอบนี้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยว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 ใจสั่นแล้วทำไมมันไม่ชิวเหมือนตอนสุ่มรหัสตัวเองเลยล่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมกดที่เติมเพชรก่อนแล้วกันครับปุ๊บแล้วกดออกอย่างรวดเร็วนะครับแล้วกลับมาที่สุ่มนะครับแล้วกดสุ่มอีกสิบครั้งปุ๊บมาครับสูตรนี้แหละส่วนมากจะได้ ssr นะครับลองดูครับผม รอบนี้ได้ไม่ได้ครับ ได้ไม่ได้ครับโอ้โหได้ sr นะครับ <laughs> แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิสาของแกอุ้ยตัวนี้คุ้นๆ อี ไอ อังนั่นไงว่าแล้ว รอบนี้ก็ถือว่าเจ๊งนะครับผมโอ้โหสีฟ้าอารามเลยนะครับ หมดไปแล้วสามสิบทีนะครับผมทีที่สี่สิบนะครับกดสุ่มไปเลยครับผมมาครับต้องออกแล้วจังหวะนี้ต้องออกแล้วต้องออกแล้วโอ้โห sr มาครับ กลุ่มฟูบุกิกำลังจะมีชื่อเสียงแล้วตัวอะไรครับผม โอ้ฟูบุกิแล้วฟูบุกิสามตัวรวดเลยนะครับ <laughs> โอ้ใครได้ฟูบุกิเยอะกว่านี้นี่มีอีกไหมนะครับผม โอ้ ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมฟูบุกิเยอะจัดเลยนะครับระดับ sr นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับทีที่ห้าสิบนับกดสุ่มเลยครับประมวลผลครับผมประมวลผลมาแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ssr ออกไหมออกไหมสักตัวโอ้โหยังไม่ออกเลยนะครับ พระเจ้าช่วยยังไม่ออกเลยครับผม เน่เน่เน่เดี๋ยวต้องเข้ามาที่สมุดภาพก่อนนะครับผมนี่ครับและหาดูตัว คิงก่อนเลยนะครับนี่คิงอยู่ตรงนี้นะคิงอยู่ตรงนี้กดรับกดรับกดรับปุ๊บกดรับนะครับกดรับแล้วนี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นวิธีนะครับที่จะทำให้ได้ ssr นะครับผมมาลองดูครับผมกดสุ่มสิบทีนะครับปุ๊บ ลองดูนะครับว่าจะได้ไหมนะวิธีนี้ <laughs> ต้องพื้นบนบานศาลกล่าวกันแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โห sr อีกแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห เอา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  ssr ยังไม่ออกเลยนะรอบนี้ก็ถือว่าเจ๊งนะครับผมไปครับ กดสุ่มต่อครับทีที่เจ็ดสิบนะครับผมเราผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหราชาน่านฟ้านะครับผมออกไหมออกไหมสักตัวเถอะสักตัวโอ้โหไม่ออกนะครับ ไหนผมขอดูหน่อยดิว่ามัน drop อัตรา drop สี่เท่าจริงหรือเปล่านะครับนี่นะครับอ่านดูนะครับอัญเชิญจำกัดเวลานะครับถ้าเปิดได้ ssr เนี่ยจะมีโอกาส drop คิงนะครับมากกว่า ssr ตัวอื่นเนี่ยสี่เท่านะครับผมถ้าได้รับการ ssr สามครั้งแรกเนี่ยมีโอกาสได้รับคิงเนี่ยอัตรา drop ssr หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โห นึกแล้วเหมือนตอนผมสุ่มจักรพรรดิเด็กเลยอะแต่ตอนผมสุ่มรหัสผมผมได้คิงที่ทีที่เจ็ดสิบนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่นะครับอันนี้ยังไม่ออกเลยนะครับเจ็ดสิบทีผ่านไปแล้วนะครับเอาทีที่แปดสิบครับผมเผื่อจะออกทีนี้แหละมา ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับออกไหมออกไหม ออกไม่ออกครับโอ้โหยังไม่ออกเฮ้ยฟูบุกิอีกแล้วเหรอ ใช่ปะเนี่ย จี เอ็ม ฟูบุกิสี่ตัวเลยนะครับใช่หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่แล้วนะครับ จี เอ็ม ครับผม มาอีกแล้วครับไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้ตัวอะไรครับ บิ๊กคิงนะครับผมโอเค sr ออกสองตัวนะครับรอบนี้ก็ยังถือว่าเจ๊งนะครับผมไปกันต่อครับปึ๊บ มาครับ sr ออกอีกแล้วนะครับควรรอกำลังเสริมหรือมาดวลแพ้ชนะกับฉันสิตัวอะไรฮะ แม็กสายฟ้านะครับผมโอเค มาครับมาครับ ssr ออกไหมโอ้โหแทบไม่เห็นสีเหลืองเลยนะครับ ไม่เห็นสีเหลืองหลุดออกมาบ้างเลยนะครับสุ่มไปแล้วทั้งหมดเก้าสิบครั้งนะผมยังไม่ออกเลยนะครับตอนนี้เนี่ย <laughs> มาทีที่หนึ่งร้อยนะครับ ใกล้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเต็มดีแล้วนะผมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับขอรวมบุญบารมีนะครับผมแล้วก็ความเกลือของผมนะใส่ลงไปนะครับให้ความเกลือมันหายนะครับต้องล้างด้วยเกลือนะครับผมโอเคกดสุ่มเลยครับผมถ้ารอบนี้ได้ ssr นะครับนี่ไงโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำนะครับผมมนุษย์ได้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนทำให้ข้าถือกำเนิดขึ้นเฮ้ย มันคือตัวอะไรครับนี่แหละครับผมนี่แหละโอ้โหเป็นไงครับ ssr หนึ่งตัวเลยนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะใช่คิงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมารอลุ้นดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอากดเลยครับผมปึ๊บโอ้โห วัคซีนแมนนะครับ <laughs> อ่ะก็ยังดีครับก็ยังดี ก็ยังอยู่ในสายพลังนะครับสายเดียวกันนะครับเป็นสถานะเผาไหม้ทั้งแนวนอนนะครับก่อ damage ต่อเนื่องนะครับเป็นสายพลังงานปีศาจระดับมังกรนะครับตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะก็พอปั้นได้นะครับสำหรับวัคซีนแมนตัวนี้นะครับผมเรายังไม่พอใจไงเรายังอยากได้คิงอยู่ครับอ่ะกดต่อเลยครับผมเผื่อจออีกสักตัวหนึ่งยังไม่ออกเลยนะครับเจ็ดสิบทีสุดท้ายนะครับผมมารอลุ้นนะเอาใจช่วยผมด้วยนะครับทุกคนส่งพลังกายพลังใจและความเกลือพลังเกลือเข้ามานะครับชาวเกลือทั้งหลายนะครับส่งพลังมานะครับผมอย่าให้โรคไตถามหานะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะไม่ฟอกไตนะครับเราต้องได้คิงกลับบ้านไปนะครับ <laughs> ไม่งั้นผมนอนไม่หลับจริงๆนะครับโอเคมา สุ่มต่อเลยครับสิบทีนะครับกดปุ๊บ sr ออกแล้วครับ ตัวอะไรครับฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเพียงเท่านั้น หน้ากากหวานนะครับโอเค มาครับมีตัวอื่นอีกไหม มีตัวอื่นอีกไหมออกไม่ออกโอ้โห รอบนี้ถือว่าเจ๊งนะครับได้ sr ตัวเดียวหน้ากากหวานนะครับผมมาครับหกสิบทีสุดท้ายเอาใจผมช่วยผมด้วยนะครับทุกคนกดสุ่มไปแล้วครับ ต้องออกบ้างแล้วแหละ ต้องออกบ้างแล้วแหละ ออกไม่ออกครับออกไม่ออกถ้าได้คิงนะถ้าได้คิงก่อนทีที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อไปนะถ้าผมสุ่มแบบร้อยๆครั้งเนี่ยขอให้ผมเกลือเลยนะเอา ยอมแลกเลยนะครับกับรหัสนี้นะครับผม <laughs> ยอมแลกเลยนะถ้า อี พี นี้ได้คิงนะครับ อี พี หน้าผมยอมไม่ได้ตัวอะไรเลยอ่ะยอมเกลือแบบทั้ง อี พี เลยอ่ะ นี่ได้โกลเด้นบอลก็ปั้นได้นะครับถือว่าเป็น sr ที่โหดมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวไว้จะทำรีวิวให้ได้ดูกันนะครับผม โอเคสุ่มต่อเลยครับผมมาครับ มาครับ sr ออกอีกแล้วฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นตัวอะไรครับผม หน้ากากหวานอีกแล้วโอ้โหเยอะไปหมด sr ออกอีกตัวฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรม อี ไอ อังหรือเปล่าหน้ากากหวานนะครับเรียบร้อยครับถือว่าเจ๊งนะครับผมไปต่อครับเราไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน รอบนี้เนี่ยเรารอช้าไม่ได้นะครับผมให้ฉันแบกรับตำนานนี้ก็ไม่เลวตัวอะไรครับผม คมบุอินฟินิตี้นะฮะ โอ้โห สามสิบทีสุดท้ายนะครับทุกคนคิดว่าเกลือหรือเทพครับคอมเมนต์หน่อยกระทืบไลค์หน่อยขอไลค์เยอะๆเลยแล้วกัน อี พี นี้ขอไลค์เยอะๆหน่อยครับเพื่อ FC ทุกคนนะครับผมโอเคสาม สอง หนึ่งกดเลยครับ มาไหมมาไหมโอ้โหขอ เอส เอส อาร์ อีกสักตัวเถอะ โอ้ตายแล้วครับจังหวะนี้ได้บิ๊กคิงนะครับ ออกไม่ออกโอ้โหเอ้ยยี่สิบทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน <laughs> ตั้งหลักก่อนเห็นกินเกลือลอยมาแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่งกดเลยครับผม ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนมาไหม มาไม่มาครับโอ้โห เอส อาร์ อีกแล้ว คนรอกำลังเสริมหรือแม็กสายฟ้านะครับผม เอส อาร์ อีกตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครั้งมันจะไม่ออกเลยหรือ สิบทีสุดท้ายอ้าวไม่ต้องพูดมากแล้วกดสุ่มเลยนะครับมันต้องออกบ้างแหละไม่ออกมันก็เวอร์เกินไปนะเนี่ย ดูเลยนะครับอันนี้คือของจริงเฮ้ยฟูบุกิอีกแล้วเหรอ ห้าตัวแล้วนะฟูบุกิห้าตัวเลยนะ อี พี นี้เนี่ย เฮ้ย พูดเป็นเล่น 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 โอ้เรียบร้อยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทีนะครับผม พูดเป็นเล่นครับ เอส อาร์ ออกตัวเดียวนะแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ จี เอ็ม ครับ ได้ใส่มาจริงๆหรือเปล่านะอัตรา drop เนี่ย ผมอยากรู้นะครับตรงนี้เนี่ยอ่าเหลือเจ็ดใบสุดท้ายนะผมกดอัญเชิญเลยแล้วกัน เผื่อจะมีหลุด เอส อาร์ มาอีกสักตัวหนึ่งนะครับผม ปึ๊บกดไปเรื่อยๆครับ มามันต้องออกสักตัวแหละ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะ ผมเชื่อมั่นอย่างนั้นมันต้องออกสักตัวครับผมปึ๊บ มาครับ มาครับขอสักตัว ขอสักตัวขอสักตัวสี่ใบสุดท้ายครับ มาไหมโอ้โห อายาวๆนะครับสองใบสุดท้ายครับผมโอ้โหนี่ก็ระดับ อา อีก ใบสุดท้ายแห่งความหวังครับทุกคนสาม สอง หนึ่ง กดไปเลยครับโอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อขอโทษด้วยนะครับผม <laughs> ทำได้เท่านี้จริงๆครับมันไม่ออกครับโอ้โหอะไรจะขนาดนี้นะครับผม ดูดิครับ จี เอ็ม ครับโอ้โหช่วยด้วยนะครับ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกสามทีนะครับได้คิงแน่นอนนะครับอาจจะสามทีสุดท้ายเนี่ยอาจจะได้คิงเพิ่มอีกหนึ่งตัวหรืออาจจะได้คิงแบบสามตัวติดไปเลยก็ได้นะครับผม <laughs> เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวรอ login นะครับผมอันนี้ก็ได้อีกหนึ่งใบหนึ่งใบอันนี้อีกสองใบนะเป็นสี่ใบนะครับก็ได้แล้วนะครับคิงแน่นอนอยู่แล้วนะครับหนึ่งตัวโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนี่ดูตัวละครน้องเขาหน่อยดีกว่าทีมตอนนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับทีมตอนนี้แล้วก็ได้ วัคซีนแมนมาหนึ่งตัวนะครับก็โอเค ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ตัวก็โหดอยู่นะ นี่แล้วเขาปั้นฟูบุกิพอดีนะครับโอ้โห เนี่ยผมดูเลยครับผมเอาดาวไปปั้นได้เลยนะครับน้อง <laughs> ดูดิครับเศษชิปมีหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะอ่ะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเป็นตัวที่ปั้นอยู่แล้วเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเราเอาไปอัพดาวได้นะเห็นไหมเป็นหกดาวได้เลยนะฟูบุกินะถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับใครอยากให้ผมสุ่มให้เนี่ยส่ง inbox มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ